ครับผม
At the right side.
ฮัลโหลครับ อะไรนะ ดูตูด
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมรบ ได้เวลาทำให้ลุงข้างบ้านภูมิใจแล้ว เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งนัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอแอบขอแอบหนึ่งนัด หนึ่งนัด อีกหนึ่งนัดสินะ อุ้ยตายอุ้ยหนึ่งนัด หนึ่งนัด แอบทำไมอะตัวไหนโผล่นะตัวไหนโผล่นะตัวไหนโผล่นะเขาเจอแล้วหนึ่งนัด นี่นะขออีกนัด ยิงเพื่อนเรานี่แน่นี่แน่ยิงอีกหนึ่งนัด
Nice.
ยิงโอ้โดนโดนโดนยิงไม่เข้าหรอกยิงไม่เข้าหรอกหนึ่งนัดส่วนไปไม่โดนหนึ่งนัดเป็นไงล่ะคิดว่าทีดีแล้วเก่าเหรอหนึ่งนัดหนึ่งนัดสุดท้าย bye bye ได้จริงมาสิมาสิอุ้ยมาสิมาสิมาสินี่นะนี่นะนายอยู่ไหนกันนะเพื่อนมาช่วยหน่อย นี่นะไปไงล่ะ เอ๊ะเพื่อนมาอยู่ตรงนี้นี่เองหนึ่งนัดแล้วนะ ขออีกทีขออีกทีปืนพังสินนะขอยิงฟรีแล้วนะหนึ่งนัดไม่เข้าโอ้เจ็บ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 ขออีกทีอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะเจอแล้วเจอแล้วนี่นะนี่นะ
A few moments later, 2,000 years later.
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ มาแล้วมาแล้ว
Nice shot, soldier.
จะถึงจ้าจะถึงจ้าจะถึงจ้าโอ้ยโอ้ยปืนพังปืนพังนี่แน่จะทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Them finished off.
มาแล้ว เราขอตั้งหลักก่อนได้ไหมอะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเรามีปืนนะ ไม่โดนสิไม่โดน นัดสุดท้าย bye bye